สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องหวาหวาก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันได้เลยนะคะ ต่อหลุมหลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ แล้วก็ บางคนหรือว่าน้อยคนนักนะคะ ที่จะรู้ว่าตัวต่อและลูกอ่อนของมันนั้นกินได้ แล้วก็อร่อยเสียด้วย แถมขายก็ยังได้ราคานะคะสำหรับชาวบ้านป่าถือว่าเป็นของดี ของกินประจำถิ่นประจำช่วงเพราะหนึ่งปีนั้นนะคะ หาได้ในช่วงเวลาที่บอกนั่นก็คือ เข้าสู่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ แต่ก็น้อยคนอีกนั่นแหละค่ะ ที่จะรู้ว่ากว่าจะหาตัวต่อหรือว่ารังต่อได้นั้น มีวิธีการที่น่าสนใจและเป็นความสามารถเฉพาะตัว เป็นศาสตร์และภูมิปัญญาที่สั่งสอนจากรุ่นสู่รุ่น สมควรที่จะได้รับการบันทึกเอาไว้นะคะ แต่นั่นล่ะค่ะ พรานล่าต่อทุกคนรู้ดีว่าการเข้าป่าคนเดียวเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ เพราะหากว่าพลาดพลั้งนะคะ อาจจะหมายถึงชีวิต และก็เอาชีวิตไปทิ้งได้เรียกว่าการล่านะคะ นี่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยทีเดียว เรารู้กันว่านะคะ ตัวต่อนั้นถึงจะเป็นเพียงแมลงที่มีปีกตัวเล็กๆ แต่ก็เป็นสัตว์ที่อันตรายร้ายแรงมากชนิดหนึ่งนะคะ ต่อเป็นสัตว์หวงรังหวงอาณาเขต เมื่อรู้ว่าถูกลุกลานมันจะออกคำสั่งโดยสารเคมีที่เรียกว่าฟีโรโมน ให้ทุกตัวเข้าจัดการกับผู้บุกรุก ซึ่งเหล็กในของมันคืออาวุธที่มีพิษสงร้ายกาจ ว่ากันว่าเหล็กในของต่อเทียบกับผึ้งหนึ่งต่อหนึ่งนั้น ร้ายแรงกว่าผึ้งถึง ห้าร้อยห้าสิบ เท่า แถมต่อยแล้วยังต่อยได้อีกนะคะ ไม่ได้ต่อยทีเดียวตายอย่างถวายชีวิตเหมือนผึ้ง คนโดนเข้าแม้จะตัวเดียว ถ้าหากว่าแพ้อย่างรุนแรงนะคะ ก็จะมีอาการหายใจไม่ออก ความดันโลหิตลดลงต่ำจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เช่นกันค่ะ ซึ่งตัวต่อที่พรานป่าแม่แวนล่านั้นนะคะ ก็จะเป็นชนิดที่ทำรังเป็นหลุมอยู่ใต้ดิน เรียกตามลักษณะการสร้างรังของมันว่าต่อหลุม มีสองชนิดด้วยกัน ชนิดตัวใหญ่เรียกว่าต่อหลวง ส่วนที่มีขนาดย่อมลงมาหน่อยนะคะ ก็เรียกว่า ต่อเหลืองนะคะ มีสัดส่วนลำตัวต่างกันเล็กน้อยพอสังเกตได้ ต่อหลวงนะคะ ลำตัวออกสีดำแดงส่วนต่อเหลืองนั้นนะคะ ลำตัวก็จะมีสีเหลืองตามชื่อนั่นเองค่ะ และเมื่อถึงฤดูแห่งการไล่ล่านะคะ พรานที่เก่งจะรู้ว่าต้องเริ่มณจุดไหน อาศัยจากการสังเกตว่าที่ไหนมีต้นก่อ ก็มักจะพบตัวต่อได้โดยง่ายค่ะ เพราะต่อที่ตระเวนหาอาหารไปเลี้ยงลูกในรังมักจะมาซ้ำที่เดิมๆอยู่ทุกปีนะคะ ต้นก่อที่ว่าก็คือต้นไม้ยืนต้นประจำถิ่นชนิดหนึ่ง มียางไหลออกมาจากลำต้นนะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารของตัวต่อนั่นเองค่ะ ในการล่าต่อนั้นนะคะ ขั้นแรกต้องหาเหยื่อล่อ ซึ่งก็มักจะใช้อาหารโปรดที่ต่อชอบ เช่นตัวจิ้งเหลนจิ้งกุ้ง หรือว่านกตัวเล็กๆได้ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะเนื้อไม่เหนียวต่อกัดแทะได้ง่าย พรานจะนำเหยื่อสดๆนี้นะคะ เสียบไว้กับปลายไม้แหลม แล้วล่อให้ต่อออกมากินสักพักพอพวกมันได้กลิ่นก็จะพากันมา บางทีก็พากันมาทีละหลายๆตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในจังหวะนี้นะคะ ระหว่างที่ตัวต่อกำลังสารวนกับเหยื่ออย่างเพลิดเพลินนั่นเองนะคะ พรานป่าก็จะใช้เชือกปวนนะคะ ซึ่งเป็นเชือกที่ได้มาจากต้นปวนนะคะ ซึ่งชาวบ้านก็จะรู้กันดีว่าถ้าตัดเถาของมันออกมาฉีกออก ปั่นเป็นเส้นเล็กๆ ก็จะได้เชือกปวนที่ทั้งเหนียวและเบา แต่สำหรับขบวนการล่าต่อนะคะ เชือกปวนเป็นวัสดุอย่างเดียวที่มีคุณสมบัติที่ใช้เป็นเชือกผูกเจ้าตัวต่อกระจ้อยร่อยนี้ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการคล้องเชือกปวนกับตัวต่อนะคะ ก็จะผูกเชือกปวนด้านหนึ่งไว้กับเศษพลาสติกสีขาว แล้วก็คล้องเข้าทางก้นของตัวต่อ จากนั้นค่อยๆหมุนอย่างเบามือนะคะ ให้สายเชือกปวนรัดแน่นเข้ากับส่วนเอว หรือกลางลำตัวของมันนะคะ ซึ่งจังหวะคล้องเชือกนี้สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต้องอาศัยความชำนาญขั้นเทพกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ นอกจากจะใจต้องเย็นแล้วนะคะ มือต้องเที่ยงแล้วก็ยังต้องอาศัยความกล้าอีกต่างหากค่ะ ซึ่งถ้าคนทำไม่เป็นนะคะ ไปฝืนลอง ดีไม่ดีอาจจะถูกต่อยเจ็บตัวเสียตั้งแต่ยังไม่เริ่มก็ได้นะคะ ซึ่งช่วงเวลาเพียงไม่นานก็ผูกเชือกปวนกับตัวต่อได้เสร็จนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียกคำว่าไม้สำหรับการจับตาว่าตัวต่อเนี่ยจะบินกลับรังไปทางทิศใด ยิ่งผูกตัวต่อได้จำนวนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะจะทำให้มีหมายสังเกตได้หลายตัว เมื่อได้อาหารนะคะ ตัวต่อก็จะรีบบินกลับไปป้อนลูก พอเห็นตัวต่อบินนะคะ คนผูกก็จะรีบให้สัญญาณเสียงว่าตัวต่อบินแล้วนะคะ พวกพรานหนุ่มๆเนี่ย พอได้ยินเสียงเหล่านี้ก็ต้องรีบปีนขึ้นต้นไม้เพื่อหาหมายว่าไปในทิศทางไหนนะคะ ซึ่งการหาหมายนะคะ ก็จะมองหาพลาสติกสีขาวที่ผูกติดกับเชือกปวนที่ติดอยู่กับตัวต่อนั่นเองค่ะ จากนั้นความยากและความท้าทายเกือบที่สุดจะอยู่ตรงการพลิกผืนป่าหาต่อหลุม ใต้ดินนี้เองนะคะ ตัวต่อเล็กกระเจ้าร่อยจะมองหาก็แสนยากเย็น แถมยังมีปีกบินลัดฟ้าข้ามเขานะคะ ครู่เดียวก็ถึงรัง แต่พรานสองขานอกจากจะต้องคอยจับตามองหามาแล้วนะคะ ก็ยังต้องบุกป่าฝ่าเขาบางทีข้ามห้วยข้ามเขาหลายลูกกันเลยทีเดียวเพื่อจะหารังต่อค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะหาที่ซ่อนของรังต่อใต้ดิน บางทีนะคะกว่าจะรู้แล้วก็จับทิศทางได้ก็ปาเข้าไปบ่ายไม่ก็ถึงเย็นก็มีค่ะ พื้นป่ากว้างใหญ่ไพศาลแต่ว่าหลุมต่อมีขนาดกว้างคูณยาวแค่ไม่ถึงเมตร จึงยากดังงมเข็มในมหาสมุทรนะคะ บางทีก็หาทั้งวันก็ไม่พบ มืดค่ำเสียก่อนต้องอาศัยป่านอนค้างคืน รุ่งเช้าค่อยว่ากันใหม่ก็มีค่ะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของพรานล่าต่อไปได้นะคะ เรียกว่าลงทุนแล้วไม่เคยพลาด เพราะรางวัลที่มากกว่ารังต่อที่หาได้ก็คือความภูมิใจและความท้าทาย ซึ่งนั่นเป็นรางวัลที่แท้จริงของเหล่าพรานไพรนั่นเองค่ะ ต่อหลุมนั้นสร้างรังอยู่ใต้พื้นดินสังเกตผิวหน้าดินจะเป็นขุย ต่างจากส่วนอื่นที่มีช่องใช้เข้าออกอยู่ สองสาม รู ถ้าซุ่มดูนะคะก็จะเห็นพวกต่อลาดตระเวนคลานเข้าออกอยู่เป็นระยะ เคยมีคนเดินป่าเผลอไผลเดินตกหลุมมรณะนี้นะคะ ก็จะถูกพวกตัวต่อเนี่ยรุมต่อยจนถึงตาย ก็เคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะ คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย และหลายคนสำเร็จลงได้ นั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับภารกิจพิชิตรังต่อ ซึ่งต้องลงมือพร้อมกันให้ลุล่วงภายในเวลาอันรวดเร็ว ตั้งแต่เริ่มจนได้รังต่อนั้นใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ซึ่งเป็น ยี่สิบ นาทีสำคัญของการเสี่ยงชีวิตทีเดียวค่ะ สำหรับพรานป่านั้นนะคะ ขั้นตอนสำคัญนั้นถูกสั่งสอนกันมาว่า ต้องรอให้มืดจนกว่ามองเส้นลายมือของตัวเองไม่เห็นจึงจะลงมือได้ เพราะหากมีแสงนะคะ ตัวต่อยังมองเห็นและพวกต่อลาดตระเวนนะคะ ยังกลับเข้ารังไม่หมด ถ้าเราจุดไฟเพื่อเอาควันรมมันตอนยังสว่างนะคะ พวกตัวต่อที่อยู่ข้างนอก ซึ่งแม้มีเพียงไม่กี่ตัวก็อาจจะรุมต่อยเอาได้นะคะระหว่างรอให้ค่ำแล้วก็ตัวต่อพากันกลับเข้ารูหมดนะคะ ตอนนี้นอกจากจะต้องพักกินข้าวแล้วก็ต้องไม่ลืมทำสิ่งสำคัญสามอย่างนั่นก็คือ อย่างแรกต้องสำรวจเส้นทางเข้าออกของรังว่ามีกี่รู เพื่อเตรียมปิดทางเข้าออกให้หมด หลังจากเป่าควันเข้าไปแล้ว ถ้าปิดไม่หมดจนทำให้ตัวต่อบินหลุดออกมาได้ ก็เหลือทางเดียวก็คือวิ่งเอาชีวิตให้รอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นความผิดพลาดของตัวเองนะคะ ส่วนวิธีการสืบส่องให้รู้ว่ามีรังต่อกี่รูนั้นก็ต้องแล้วแต่ความสามารถเฉพาะตัวของพรานป่าแต่ละคน ด้วยจะเข้าใกล้รังก็ทำไม่ได้นั่นเองค่ะ อย่างที่สองให้เตรียมน้ำมันและคบไฟจากเศษผ้านะคะ เพื่อไว้เผาปากรัง อย่างที่สามก็คือเตรียมกระบอกไม้ไผ่เพื่อใช้ในการเป่าควันเข้าหลุมนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ก็สามารถที่จะล่าตัวต่อได้ในเวลากลางวันแล้ว นั่นก็เพราะว่าเรามีชุดที่ใช้ใส่สำหรับล่าตัวต่อนั่นเองค่ะ ซึ่งต่างจากสมัยก่อนนะคะ ต้องรอให้มืดสนิทดีทีนี้ก็จะมีการลงมือปฏิบัติการพิฆาตรังต่อได้ เริ่มจากจุดคบเพลิงเพื่อเผาปากรูกำจัดพวกต่อรปภหรือว่าต่อลาดตระเวนนั่นเองค่ะ พอทางโล่งนะคะ ก็เจาะกระบอกที่จุดไฟแล้วเข้าไปในรู เป่าควันเข้าไปให้หมดกระบอก บางทีถ้าหลุมใหญ่ก็ต้องใช้ถึงสองกระบอกกันเลยทีเดียวก็มีค่ะ คอยซักอึดใจแล้วลองเอาหูแนบรังดูนะคะ ถ้ามีเสียงปีกบินกระทบกันดังหึ่งๆ แต่ถ้าเงียบสนิทดีแปลว่าตัวต่อตัวแม่สลบไปแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้ต้องทำให้เสร็จภายในไม่เกิน สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็น ยี่สิบ นาทีที่อันตรายที่สุดในชีวิตเช่นกันนะคะ เมื่อเสร็จขั้นตอนนะคะ แล้วก็ขุดลงไปก็จะพบว่าโพรงนั้นถูกแบ่งเป็นชั้นๆ เหมือนคอนโดชั้นใต้ดิน ซึ่งชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีรูหรือช่องที่มีตัวอ่อนอยู่ช่องละตัว ตัวอ่อนนี้มีสีขาวใสนุ่มนิ่มและดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ในช่อง มีหน้าที่แค่รอรับอาหารจากตัวแม่ตัวต่อนะคะ และเติบโตเป็นตัวต่อใหญ่ที่อันตรายต่อไปนั่นเองค่ะ เจ้าตัวอ่อนเหล่านี้แหละคือเป้าหมายและรางวัลของการล่าต่อหลุม ซึ่งเป็นอาหารอันโอชะที่พรานทั้งหลายนะคะ ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะได้มันมานั่นเองค่ะ หลังจากถูกลมควันนะคะ ตัวต่อจะสลบไร้พิษสงไปอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อได้ลูกอ่อนในรังแล้วต้องรีบหนีให้ห่างที่สุด วันรุ่งขึ้นเมื่อมันตื่นเต็มที่ ช่วงนี้จะอันตรายที่สุดนะคะ ถ้ามีสัตว์หรืออะไรหลงไปใกล้นะคะ ก็อาจจะโดนต่อยจนถึงแก่ชีวิตได้เช่นกันค่ะ สำหรับตัวอ่อนของต่อนะคะ ก็สามารถเอาไปทำเป็นเมนูสุดแสนจะอร่อยได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่อผัดกระเทียมหรือว่าน้ำพริกตัวต่อหรือว่าตัวต่อผัดกะทิ หรือแม้กระทั่งเป็นยำหรือว่าก้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับอาหารที่ต้องเสี่ยงอันตรายถึงแก่ชีวิตแต่ว่าอร่อยสำหรับใครหลายๆคนนะคะ เอาล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สามารถติชมพูดคุยกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากหนังสือคู่สร้างคู่สมด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ